มาจ้าคลิปนี้เหมาะกับสำหรับผู้เล่นงบน้อยนะคะ หนึ่งร้อย gem มี gem ทอนแน่นอนจ้า เอาไปเลยจ้า Evil ที วี Man นะจ๊ะ Corporal Deal Man แล้วก็ Skeleton Camera Man นะคะ และตัวสุดท้ายจ้าบอกเลยว่า Our Guard Speaker Man สี่ตัว หนึ่งร้อย gem มีทอนแน่นอนสำหรับผู้เล่นงบน้อยนะคะ เป็นตระกูล Legendary ทั้งหมดนะคะ แต่ฝีมือเอาอยู่ค่ะบอกเลยนะคะ คลิปนี้เป็นภาพรวมนะคะสำหรับเจ้าสี่ตัว หนึ่งร้อย gem มีทอนนะจ๊ะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นงบน้อยหรือเริ่มเล่นเกมใหม่ๆนะคะ บอกเลยว่าสี่ตัวนี้วิ่งดีๆในตลาดนะคะ ยังไม่ถึง ห้าสิบ gem เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางตัวปล่อยแค่สี่ gem บางตัวปล่อยไม่ถึงสิบ gem นะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ถ้าจะราคาแพงหน่อยคือเจ้าตัว Skeleton ค่ะ บางตลาดก็ขายแพงนะคะ วิ่งกันดีๆ แล้วจะได้เจอของดีๆ ราคาถูกจ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น สี่ ตัว Legendary ที่ foraomor แนะนำสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีงบหรือตัวดีๆนะคะ ลองใช้ สี่ ตัวนี้ดูค่ะนะคะ ไม่รวมซานต้าถ้าฟาร์มเงินฟาร์มใจนะคะ สี่ ตัวนี้บอกเลยว่า Legendary เอาอยู่นะคะ ฟาร์มเงินฟาร์มใจกันได้ไปหาสุ่มตัวดีๆกันนะคะทุกคนค่ะ เป็นเพียงการแนะนำนะคะ คลิปนี้อย่าดราม่านะคะ คอหอสอตอค่ะ บอกเลยว่าตระกูลครอบครัวของ Legendary สี่ตัวนี้ที่แนะนำเอาอยู่แน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้คลิป foraomor เงียบเหงาเหลือเกินเพราะตอนนี้เพื่อนๆเริ่มทยอยเปิดเทอมกันแล้ว ยังไงกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันทำมาหากินทักทายกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเจ้าตัวสี่ตัวนี้ สี่ unit Legendary สี่ตัวไม่เกินร้อย gem มีทองอีกต่างหากนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor กันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า รับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor กันด้วยนะคะ